สวัสดีค่ะ อายุนะคะจากช่องกระรอกคลาสสิกวันนี้จะมาสอนเรื่องการป้อนนมเบื้องต้นนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะสอนป้อนนม2ไซส์ก็คือเป็นไซส์เล็ก แล้วก็เป็นไซส์เดือนครึ่งค่ะ เป็นไซส์สวยเนาะ ก็คือสำหรับคนที่ป้อนไม่เป็นเป็นมือใหม่ แล้วยังป้อนไม่ถูกวิธี เราอาจจะเอาไปดัดแปลงได้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนความถนัดแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ ป้อนยังไงก็ไปดูกันเลยนะคะ
เริ่มต้นที่ไซส์แรกนะคะ เป็นน้องกระรอกเทาท้องขาวไม่ลืมตาค่ะ จะเห็นได้ว่าน้องเขาจะมีอาการดิ้นมากนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชินกับการที่ว่า เราจับเขาแบบนี้เนาะ อันดับแรกเนี่ยเราชงนมน้องให้อยู่ในปริมาณที่อุณหภูมิพอเหมาะ อุ่นไม่เย็นจนเกินไปนะคะ เพราะว่าน้องกระรอกไซส์เนี้ยชอบนมที่อุ่นๆค่ะ แล้วถ้าเราอยากได้จุกนมเหมือนแม่ค้านะคะ สามารถหาซื้อได้ตาม Shopee หรือ Lazada ได้เลยค่ะ เพราะจะทำให้น้องไม่เจ็บเหงือกได้ค่ะ มันเป็นซิลิโคนนุ่ม น้องเขาจะดูดได้ง่ายด้วยค่ะ และสำลักยาก นี่นะคะ เวลาที่เราป้อนเนี่ย เราจับน้องให้มั่นคง ไม่ให้ดิ้นได้ แล้วก็เอาสลิงอะ หยอดไปหยอดนมให้น้องหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ ยัดเข้าปากได้เลย แต่ยัดเบาๆนะคะ ไม่ต้องยัดแรง พอน้องเขาได้รับรู้รสชาติได้พักหนึ่งน้องเขาจะดูดเองค่ะ เพราะว่าไซส์ไม่ลืมตาเนี่ย เป็นไซส์ที่กินนมค่อนข้างที่จะง่ายกว่าไซส์โตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ระวังอยู่เรื่องเดียวก็คืออย่าป้อนเร็วจนเกินไปให้น้องสำลักออกจมูกค่ะ ต่อมาเป็นไซส์ที่2นะคะ เป็นไซส์เดือนครึ่ง น้องเดือนครึ่งเนี่ยจะป้อนยากกว่าไซส์อายุไม่ลืมตานะคะ เพราะน้องเขานึกคิดเป็นแล้ว และเขาจะไม่คุ้นชินกับการป้อนนมนะคะ เราจะต้องค่อยๆยัดเข้าไปเลยค่ะ ยัดเข้าไปข้างๆแก้ม แล้วแต่เราจะถนัดว่าแก้มข้างซ้ายหรือข้างขวา ให้นมหยอดลงไปคอค่ะ คือเขาจะไม่ค่อยดูดค่ะ แต่เราสังเกตตรงช่วงคอว่าเขามีการกลืนไหมถ้ามีการกลืนคือเขากินนมค่ะ ซึ่งจะเป็นประมาณถึง 3-5 วันค่ะ แล้วหลังจากนั้นน้องเขาจะเริ่มดูดเองเป็นเพราะความเคยชิน ลูกค้าไม่ต้องตกใจหรือกังวลอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถฝึกกันได้ แค่ระวังอย่างเดียวคือเรื่องการสำลักค่ะ อย่าป้อนเร็วจนเกินไป อย่าให้น้องดูดเร็วจนเกินไปค่ะ
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการป้อนไซส์สวยกับไซส์เล็กที่หนูมานำเสนอวันนี้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ แต่จำไว้นะคะว่าเวลาที่เราป้อนเราต้องจับถนัดมือ อย่างแม่ค้าเนี่ยจะเอามือตรงนี้ค่ะ มาประคองน้องให้น้องเขาเกาะตรงนี้ แล้วเอาสองมือเนี่ยจับเราก็ให้เขามั่นอยู่กับที่ ซึ่งน้องเขาจะกระดุกกระดิกมากค่ะเวลาป้อนนม เพราะเขาไม่คุ้นชินกับสลิงที่ว่า เรามาป้อนเนอะเพราะเขาไม่เคยกินไม่เคยดูด เพราะฉะนั้นเราจะต้องจับเขาให้มั่น เพราะว่าถ้าเขากินไปดิ้นไปเนี่ย มันจะเกิดการสำลักบ่อยมากค่ะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ เรื่องนมก็คือพยายามอย่าให้นมมันเย็นเกินไปนะคะ ส่วนเรื่องการชงนมหรืออะไรต่างๆ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ในคลิปหน้านะคะ จบตรงนี้ไปฝากคนติดตาม คนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไม่ได้ขออะไรมากเลย ขอแค่ว่ากดจึ๊กเดียวพอ โอเคไหม อย่าลืมกดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ